ต่อไปข้างหน้าอยากได้อย่างนั้น ได้หมดนอกจากเดือนกับดาว
ถวายปัจจัยรวมทั้งหมด
ครับผม
ทั้ง4รุ่นเลยนะครับที่มีการจัดสร้างมาเนี่ยประมาณ60
ทั้งหมดเลย
ล้าน
ท่านแม่ทัพก็สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมา
ครับผม
โดยใช้ชื่อว่าพิทักษ์ไทยหลวงปู่ครับผมเป็นแม่ทัพ
อืม
ผมขอใช้ชื่อรุ่นแม่ทัพได้ไหม
อืม
หลวงปู่บอกว่าคือกันแหละ
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็หยิบกระดาษปากกามาเขียนว่าพิทักษ์ไทย
ชื่อเดียวกันเลย
เหลือเชื่อวันนี้คุณโอมพาทุกคนเดินทางมาที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อมาชมบารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิผู้เรืองวิทยาคม พระผู้มีเมตตาของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงคุณนุวิษณุ ลูกศิษย์และหนึ่งในผู้สร้างคนสำคัญ ที่ร่วมถวายงานให้กับหลวงปู่ ที่ธรรมอุทยานแห่งนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆ โดยร่วมถวายปัจจัยซื้อที่ดิน สร้างกุฏิหอระฆัง จนสำเร็จลุล่วงในเวลาอันรวดเร็ว และยังคงเดินหน้าถวายงานให้กับหลวงปู่ศิลาด้วยพลังศรัทธาที่ล้นใจ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไร ติดตามได้ที่นี่ เหลือเชื่อ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ ราชวัตรพุทธสำรับรั้วพิธีมณฑลในงานพิธีต่างๆ เช่นพิธีพุทธาภิเษก เททอง หล่อพระพุทธรูป ไหว้ครู บวงสรวง วางศิลาฤกษ์ หรือพระราชพิธีหลวงต่างๆ ราชวัตรพุทธสำรับเลือกใช้ไม้ SMR ซึ่งมีคุณภาพสูง คงทนแข็งแรง ทนความชื้นป้องกันปลวก และเลือกใช้สีพิเศษ สีมุกขาวคริสตัล และสีทองคำที่มีคุณสมบัติเป็นอะคริลิกแท้ 100% ป้องกันเชื้อรา ทนแดด ทนฝนไม่ซีดจางราชวัตร1ชุดประกอบด้วยบานพับ4มุม8บาน ติดตั้งง่ายสามารถใส่กับฉัตรธงทุกขนาดไซส์ได้อย่างสะดวก ด้วยตัวล็อกที่แข็งแรงเพื่อการใช้งานที่คงทนยาวนาน ราชวัตรพุทธสำรับมีทั้งหมด2ลาย 1 ลายพุ่มเข้าบิน โดยอัญเชิญเทวดาประจำทิศมาปกปักเหนือราชวัตรทั้ง8ทิศ มีให้เลือกทั้งหมด4ขนาด 2 ลายรั้วไก่ประยุกต์จากลายโบราณดั้งเดิม สวยคลาสสิกร่วมสมัย มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดตามการใช้งาน สนใจราชวัตรฉัตรธงพุทธสำรับติดต่อได้ที่ 062-389-5491 หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ วันนี้รายการเหลือเชื่อเดินทางมาที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้ง หลังจากที่เคยมีโอกาสได้มาสัมผัสบารมีของหลวงปู่ศิลาเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เป็นอย่างมาก ท่านได้อนุญาตให้รายการสัมภาษณ์พิเศษ ได้ชมผ้ายันอักขระโบราณ และวันนั้นเรายังได้ฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่จากปากของเหล่าลูกศิษย์อีกมากมาย ที่เป็นเครื่องยืนยันว่าหลวงปู่ศิลาคือพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีอย่างแท้จริง วันนี้1 ปีผ่านไป เราจะพาทุกคนมาสัมผัสบารมีของหลวงปู่ศิลากันอีกครั้ง มาดูกันค่ะว่าพลังศรัทธาของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาที่นี่จะมากมายขนาดไหน ทำไมทุกคนถึงศรัทธาหลวงปู่ศิลา
ดีใจหลายพะนะ
ครับ
อัน พี่น้องเขา มาเยี่ยมมายาม
ครับ
อันพี่น้องเขา ก็ทราบที่แล้วนี่ละ
สาธุ
ก็ฝันแบบว่าเหมือนเราเดินอยู่ทางอยู่คนเดียวมันมีทางอยู่สองทางไงไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนอะค่ะหลวงปู่ก็เลยบอกว่าอย่าเดินไปทางนี้นะให้ไปทางนี้ถ้าไปทางนี้แล้วจะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก ก็เลยตามหลวงปู่ไปทางนั้นนะคะอธิษฐานจิตถึงท่านเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา หนูเชื่อแบบนั้นจ้ะ
ก็ตั้งใจไว้ค่ะว่าถึงจะไม่ได้กราบท่าน แบบตรงๆเนาะขอได้แค่มองเห็นพระเหลืองท่านได้กราบท่านด้วยตาเราอะดีที่เรามองภาพมา 3-4 ปีแล้วอะค่ะปลื้มข้างในอะค่ะปลื้มปิติ ดีใจที่ได้มากราบที่นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดคุยกับหนึ่งในผู้สร้างคนสำคัญที่ช่วยเผยแผ่บารมีของหลวงปู่จนทำให้เกิดพลังศรัทธาของมวลมหาประชาชน คุณนุวิษณุค่ะ
สวัสดีครับพี่นุ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่นุเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตั้งแต่พี่นุ มาที่ธรรมอุทยานครั้งแรกจนถึงวันนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นมีกุฏิเล็กๆของหลวงปู่หลังหนึ่ง
ที่ กุฏิเล็กๆหลวงปู่ตรงนี้
ครับ
กุฏินี้ก็ยังไม่มีเนาะ
ยังครับ
ที่ดินข้างหลังก็ยังเป็นดินเปล่าๆที่พี่นุซื้อไว้ตอนนั้นที่ถวายเนาะถวายเงินซื้อ
ครับ เพิ่ง ถมใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีหอระฆังด้วยตอนนั้นก็ยังไม่เสร็จ
ยังเลยครับ
ตั้งแต่พี่นุเข้ามาเนี่ยครับ4 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
พี่นุได้ถวายปัจจัยไปเท่าไหร่และได้จัดสร้างอะไรบ้างครับ
ถวายปัจจัยรวมทั้งหมด
ครับผม
ทั้ง4รุ่นเลยนะครับที่มีการจัดสร้างมาเนี่ยประมาณ60ล้าน
ทั้งหมดเลย โอ้โห
ประมาณนะครับประมาณ60ล้านบาทครับ
60 ล้าน
ใช่ครับ
นับถึงวันนี้ที่ถวายไปล่าสุดนะ
ใช่ครับ
แล้วจัดสร้างอะไรไปบ้างพี่
ก็จัดสร้างก็คือหนึ่งเลยครั้งแรกเลยคือซื้อที่ดิน
ครับ ซื้อที่ดิน
ด้านหลังนะครับที่เป็นพันล้านตอนนั้นนะครับที่แล้วก็สร้างหอระฆัง
ครับผม หอระฆัง
เสร็จแล้วก็มากุฏิหลังนี้ครับพี่โอมครับก็คือเงินจากส่วนนี้ครับที่ร่วมกันทำบุญมา
ครับผมครับผม พี่นุรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ เราถวายไปทั้งหมดเนี่ยสำเร็จผลแล้ว
มีความสุขนะครับมีความสุขครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมบุญกับหลายๆคนแล้วก็ได้เผยแผ่บารมีหลวงปู่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ส่วนตัวผมเป็นแค่สะพานบุญ
สะพานบุญสะพานบุญสะพานใหญ่ๆนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ก็นิดๆ <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ถวายงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่มากครับ
ครับผม วันนี้ทีมพี่นุเนี่ยครับมาทำอะไรกันฮะ
ครับวันนี้ก็จุดประสงค์ที่มาในวันนี้เลยคือเอารถ ambulance
ครับ
รถพยาบาลนะครับพี่โอมมาถวายหลวงปู่3คันครับแล้วก็ถวายเงินจากการประมูลรุ่นพิทักษ์ไทยครับพี่โอมอีก9ล้านบาทครับ
ครับผม เงินสดอีก9ล้าน
ใช่ครับ
เอา ambulance ก่อนครับพี่รถพยาบาลเนี่ยครับใช้เงินส่วนไหนมาจัดซื้อแล้วก็บริจาคครับ
คือมันเป็นเงินประมูลทองคำ30องค์นะครับจากรุ่นเสมาฉลองกุฏิครับก็คือเป็นรุ่นที่จัดสร้างฉลองกุฏิหลังนี้แหละครับพี่โอมครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็มาประมูลกันข้างหน้านี่ด้วย
ประมูลกันอยู่ข้างหน้านี่แหละครับแล้วก็ได้เงินส่วนต่างมาทั้งหมด
ครับผม
25,170,000 บาทจากพลังศรัทธาของผู้ที่ร่วมประมูลนะครับพี่โอม
ครับผม
เลขอะไรนะครับคุณนุ
เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งนะครับโอ้โหเลขที่หนึ่งเลยนะครับนะ
1 ล้านบาท
แป๊บนึงนะครับผมฟังไม่ค่อยชัด
อะไรนะครับเปิดแรก 1ล้านบาท
หนึ่ง
1,810,000 บาทครับพี่เฮียหมิงแช่หยางครับ
โอ้โห
1,810,000 บาทนับหนึ่งครับ
โอ้โหนี่
1,810,000 บาทนับสองครับ
เลขสำคัญด้วยหลวงปู่นั่งเป็นพยานด้วยนะ
1,820,000 บาทครับตอนนี้ได้อยู่ที่พี่อนันต์นะครับ1,820,000 บาทนับหนึ่งครับ
เอาว่าไง
1,820,000 บาทนับสองครับ ไม่ยอมครับเฮียหมิง
2,110,000โอ้โหยังไม่อีก
2,110,000 บาทนับหนึ่งครับพี่เฮียหมิงแช่หยางครับ2,010,000 บาทนับสองครับพี่เฮียหมิงแช่หยางครับมีอีกไหมครับนับสามคือจบเลยนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นับสามแล้วคือจบเลยนะครับ2,010,000 บาทนับสามแล้วพี่เฮียหมิงแช่หยางครับ ทองคำหมายเลขหนึ่งตัวที่2,010,000 บาทนะครับพี่เฮียหมิงแช่หยางนะครับ
ก็ส่วนนั้นก็คือเราก็แบ่งเป็น3กองครับ
ครับ
ก็คือกองแรกเนี่ยถวายหลวงปู่ใช้รักษาธาตุขันธ์ใช้ส่วนตัวเนี่ย10ล้านบาท
ถวายไปแล้ว
ถวายไปแล้วก็เหลืออีก 15,170,000 บาทก็แบ่งเป็น2กองครับพี่โอมกองแรกก็คือมาซื้อรถ
ครับ ครับผม
ambulance
ครับ
3คัน
7.5 ล้าน
7.5 ล้านแต่ต่อราคาเข้าไปเลย 7 ล้าน
ครับผม อ๋อ
1 7.1 ล้านนะครับ
ครับผม
ที่ส่วนที่เหลือก็ไปรวมกับกองที่2ก็ได้ทำโดมตรงที่หลวงปู่นั่งรับญาติโยมตรงนี้ครับอีก 2 ล้าน
อ๋อโดมที่จอดรถ ambulance นี่แหละ
ใช่ครับอีก2ล้านแล้วก็ไปทำห้องผ่าตัดกับโรงพยาบาลที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับอีก2,500,000
ครับผม
บาท
ไปช่วยโรงพยาบาลด้วย
ใช่ไปช่วยโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปช่วยน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่กับหลวงปู่ครับ
ครับโอ้พี่นุแล้วส่วน9ล้านที่มาถวายเป็นเงินสดวันนี้ล่ะเอามาจากส่วนไหนฮะ
นั่นแหละครับ ก็มาจากเหรียญรุ่นพิทักษ์ไทยครับทองคำ
ประมูลทองคำเหรียญพิทักษ์ไทย
ใช่ครับประมาณ10กว่าองค์ครับพี่โอม10กว่าองค์18 องค์อะไรประมาณนี้
โอ้ 18 องค์ได้9 ล้านเลย
ใช่ครับได้8,860,000กว่าบาทผมก็เลยเติมให้มันเป็นเลขสวยเป็น9
โอ้โห เติมนี
ล้าน
่
เป็น9 ล้านไปเลยทำอะไรจะได้เจริญก้าวหน้าครับนี่
ครับ โอ้โหสาธุด้วยครับพี่นุแล้วในเงินส่วนนั้นนะทำไมต้องมาจัดซื้อรถพยาบาลครับ
ครับ หลังจากที่ประมูลเสร็จนะครับก็ปรึกษากับทีมงานกันหลายๆท่านนะครับก็มีความเห็นตรงกันว่าสมควรที่จะต้องมีรถพยาบาล
ครับ อืม อ่า
1คันเนี่ยไว้นำขบวนหลวงปู่เลยครับ
อ๋อครับผม
คือไว้รักษาธาตุขันธ์หลวงปู่ด้วยในเวลาเดินทางรับกิจนิมนต์อะไรแบบนี้ครับพี่โอมครับแล้วก็อีก2คันเนี่ยก็เอาไปไว้ที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ อืม
นะครับเอาไว้ช่วยชีวิตต่อชีวิตคน
อืม
เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุหรือจากการป่วยหรือจากการอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นบุญที่ไม่จบไม่สิ้นเหมือนเป็นดอกเบี้ยบุญอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โอมครับครับ
เป็นการต่อบุญให้กับผู้ที่มาประมูลเหรียญทองคำด้วยเนาะเขาก็ได้บุญตรงนี้ไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ได้บุญร่วมกันไปด้วยเลย
ใช่ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อไปข้างหน้าอยากได้อย่าง ได้หมดนอกจากเดือนกับดาว
ถวายรถพยาบาลหลวงปู่หลวงปู่
ครับ
ให้พรว่าไงนะพี่นุ
ได้ทุกอย่างเลยยกเว้นดาวกับเดือน
คิดอะไรก็
ใช่ครับ
สมหวังทุกอย่างได้ทุกอย่างเนาะยกเว้นดาวกับเดือนนี่หลวงปู่พูดเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่นุฮะที่เรามาถวายเงินกับรถพยาบาลในวันนี้ครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกมาในวันนี้ทราบว่าร่วมอนุโมทนาบุญได้ด้วย
ได้ครับพี่โอมครับคือเราก็ผมเป็นแค่สะพานบุญนะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาผ่านรายการผ่านจอได้หมดนะครับผมว่าบุญมันสำเร็จที่ใจเราครับพี่โอมครับเราตั้งจิตอธิษฐานดีๆเราอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
ครับ ใครไม่สะดวกมาที่ธรรมอุทยานเห็นหน้าจอที่ไหนดูรายการไหนอนุโมทนาสาธุร่วมกันได้เลย
ครับ ใช่ครับอยู่ที่เจตนากับจิตตั้งต้นที่ดีแค่นั้นเองครับ
เจตนาที่ดีเนาะย่อมนำมาซึ่งผลที่ดี
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณหญิงต้นสวัสดีครับพี่ปุ่น ขออนุญาตครับผมจุดเริ่มต้นความศรัทธาหลวงปู่ศิลาเนี่ยครับของทั้งสองท่านมาจากตรงไหนครับ
เชิญคุณพี่ก่อนคุณพี่ศรัทธาก่อนแล้วก็มาพา
ครับผม
มาจาก
น้อง ตาม
สมัยก่อนเป็นคนที่ชอบพระ พระสงฆ์ที่มีฤทธิ์เสร็จแล้วก็เลยค้นประวัติท่าน โอ้ หายากนะ
ครับ
ก็เลยชอบว่าท่านฤทธิ์เยอะ
ครับ
อิทธิฤทธิ์เยอะ
โอ้โห
ก็เลยมากราบค่ะ
งี้พี่ปุ่นคงมากราบท่านนานหลายปีแล้วนะฮะ
ไม่ค่ะ มีพฤษภาคมเนี่ยค่ะ
ที่ผ่านมา
ค่ะ
อ๋อครับผม
สดๆร้อนๆก็เลยเอ๊ะสงสัยทำไมพี่ปุ่นแบบ อินพระองค์นี้ก็ไปเปิด
ครับ
YouTube หาเรื่องท่านค่ะก็เห็นเนี่ยมีคนลงที่ว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกเลยแล้วก็เห็นความสมถะของท่านก็ต้องคิดว่าสักครั้งหนึ่งคงจะมีโอกาสได้มากราบท่าน
ครับ อ๋อ
นะคะพอดีพี่ปุ่นก็ชวน
ครับ
ตอนที่ประมูลรุ่นพิทักษ์ไทยบอกว่าแม่ทัพจัดที่ โคราชก็เลยไปด้วยกัน
ครับผม แล้วตอนคุณหญิงเจอหลวงปู่ครั้งแรกครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนั้นคนเยอะมากนะคะค่ะแต่ก็
ครับ
เราได้นั่งข้างหลังท่านก็ท่านก็มีเมตตาตอนนั้นพี่ปุ่นก็ เช่าพระไว้ให้พี่แล้วขอให้ท่านจับหน่อยใจแกก็คิดว่าแบบรุ่นไหนอะไรก็ไม่เป็นไรแหละแต่ว่าถ้าท่านให้กับมือเราเนี่ยก็รู้สึกว่า ปรากฏว่าท่านจับแล้วท่านก็สวดก่อนแล้วท่านถึงได้ส่งกลับมาให้พี่ก็รู้สึกว่าท่านเมตตาคือเราก็แบบไม่ได้ลูกศิษย์ก้นกุฏิหรือว่าอะไรแบบเพิ่งเข้าไปเจอเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยนะคะแล้ววันนั้นก็โชคดีก็ได้ประมูลกับพี่ปุ่นแต่คุณพี่ก็รับไปหลายชุดพี่ก็
ครับ
<laughs> 2 ชุดพอ
ครับผม
ค่ะก็ได้ทำบุญด้วยก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้ว ได้ประมูลเหรียญทองคำของรุ่นพิทักษ์ไทยมาคนละกี่เหรียญครับ
เดือนหนึ่งหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็ก
เบอร์หนึ่ง ครับผม
ห้าใหญ่แล้วก็เบอร์7ใหญ่
เบอร์7 ด้วย
แล้วก็เบอร์8 ใหญ่เล็กแล้วก็9ใหญ่เล็กค่ะ
เบอร์ 8 ครับ
ตอนต้นกำลังจะประมูลเหรียญเล็ก ไปเข้าห้องน้ำอีกไม่มีคนเชียร์
ครับ
เบอร์3ก็เลยหลุดงอพี่ก็
อ๋อ
เอาเบอร์5มาซึ่งคุณพี่ประมูลซะแพงฉี่เลยว่า แต่ว่าก็ดีก็
ครับ
เป็นชุดเพราะว่าเป็น3องค์นะฮะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเงินที่เราประมูลนะครับวันนี้ได้นำมาถวายหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง
ก็มีความตื้นตันตื้นปิติเพราะว่า
ครับ
หลวงปู่ได้ทำบุญจะไปทำอะไรแล้วแต่หลวงปู่เลยค่ะ
เหมือนต่อยอดทำบุญไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ดีใจแล้วก็ ถือว่าเป็นวาสนาที่เราได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นสิริมงคลค่ะ
ครับถ้ามีรุ่นอื่นนี่จะประมูลอีกไหมครับ
แน่นอนค่ะ
อันนี้
<laughs> ไม่คุณนี่ไม่พลาดเพราะว่า
ค่ะ ขานี้ไปแน่
โอ้ชอบมาก
ค่ะ พี่ไม่ได้สะสมแต่ว่าพี่
ครับ
ถือว่าเป็นของบูชาแล้วรุ่นไหนหรือว่าอะไรว่าเป็นเหรียญที่หลวงปู่ทำให้กับมือหมายถึงว่าท่านกับมือพี่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วค่ะใช่ค่ะ
เป็นที่สุดแล้วแรงศรัทธานะครับพี่เนาะ
ที่ประมูลไปสงสัยก็เดี๋ยวให้ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เป้ยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ผมขอถามนิดนึงครับจุดเริ่มต้นที่พี่เป้ยศรัทธาหลวงปู่นะครับมาจากอะไรฮะ
ได้ติดตามคลิปทาง YouTube ฮะ
ครับ ครับผม
แล้วเราเลยเห็นหลวงปู่แล้วแบบเห็นรอยยิ้มหลวงปู่เราก็เลยรู้สึกมีความศรัทธาในหลวงปู่อย่างเงี้ยครับหลวงปู่เนี่ย
อืม
ยิ้มเข้าไปในใจเราเลยคือแบบ มองแล้วก็แบบเกิดความศรัทธาขึ้นมาเลยครับภาพนั้นก็คือติดอยู่ในใจทุกวันนี้เลยครับ
แล้วมากราบท่านที่นี่เลยไหมครับ
ครั้งแรกเลยก็คือวันที่มาประมูลเหรียญทองคำครับ
นั่นคือมาครั้งแรกเลย
ใช่ครับส่วนตัวเนี่ยชอบเหรียญรุ่นเสมาฉลองกุฏิแล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็ห้อยมาด้วยเหมือนกันเลยครับ
โอ้เดี๋ยวต้องโชว์แล้วครับผม
<laughs>
ถามก่อนเลยว่าวันที่มาประมูลเนี่ยครับประมูลได้ไปกี่เหรียญครับ
ประมูลไปได้3เหรียญครับ
3 เหรียญ
ใช่ครับ
อะไรบ้างฮะ
มีได้พิมพ์ใหญ่เบอร์ 14พิมพ์เล็กเบอร์14พิมพ์เล็กเบอร์15ใช่ครับ
พิมพ์ใหญ่เบอร์ 14 15อันนี้ก็พอสมควรเนอะเพราะว่าเสมาสองกุฏินี่รู้สึกว่าราคาตอนประมูลนี่ก็
แรงมากแรงมากตอนแรกไม่ได้ทำใจว่าโอ้จะประมูล
แรง
เหรียญเดียวเนี่ยราคาไปถึง2 ล้าน เราไม่ได้เตรียมใจขนาดนั้นแต่ว่าใจเนี่ยนึกแล้วว่าวันเนี้ยเราต้องการที่จะมาร่วมบุญกับหลวงปู่หลวงปู่ก็คงแบบว่าเมตตานะก็เลยแบบว่าให้
ครับ
องค์ที่เป็นวันเกิดท่านเลยเราก็ประมูลแบบสู้เต็มที่เลย
14เลขวันเกิดท่านด้วย
ใช่ครับคือตอนแรกเนี่ยเห็นราคาเบอร์9เบอร์ 1เนี่ยไป2
ครับ
ล้านแล้วอย่างเงี้ยเราก็เหมือนว่าถอดใจแล้วนะว่าเอ๊ะ
ครับ
ราคาแบบเกินไปที่เราตั้งใจไว้อย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าเลยเลข9ไปเนี่ยเราก็เหลือแค่เลข2ตัวละเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับผม ครับ
ยังไงอ่ะ ขอให้ลูกเนี่ยได้ร่วมบุญกับหลวงปู่นะแล้วก็เรารู้สึกว่า ถ้าเราจะบูชาขึ้นคอสักองค์หนึ่งเนี่ยเราก็อยากได้ตัวแทนของหลวงปู่คือวันเกิดหลวงปู่เบอร์14
ครับ เลขที่มีความหมาย
ใช่ครับ
แล้วพี่เป้ยรู้สึกยังไงบ้างครับเงินที่เราประมูลไปในวันนั้นนะครับแปลเปลี่ยนกลับมาเป็นรถ พยาบาล3 คันในวันนี้แล้วก็ถวายหลวงปู่เพื่อไปต่อบุญ
ต้องบอกว่าปลื้มบุญปลื้มปิติมากๆครับที่ว่าได้ร่วมบุญกับหลวงปู่ในโอกาสนี้ครับ
ครับ พี่นุเรามาคุยกันเรื่องวัตถุมงคลบ้างฮะ
ครับ
รุ่นล่าสุดพิทักษ์ไทยอันนี้ไปเกี่ยวข้องจัดสร้างได้ยังไงครับ
ครับ ได้ความเมตตาจากท่านแม่ทัพนะครับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับเขา
แม่ทัพภาค 2นะ
แม่ทัพภาค2 ครับก็คือเขาได้มีความเมตตาให้ดูแลในการจัดสร้างอาจจะเห็นจากผลงานที่เราทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่โอมครับก็อันนั้นก็แม่ทัพก็เลยให้เราช่วยดูแลเรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับกับพี่แคมป์โคราช
ครับผม ครับผม พี่แคมป์ครับผมเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งท่าน
ครับผม ครับ ใช่ครับเพราะว่าน่าจะเห็น ว่าเราทำอะไรเราทำจริงเราทำสุดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นพิธีรูปแบบเหรียญมวลสารอะไรเงี้ยครับพี่โอม
ครับผม
ครับ
อันนี้คือเปิดให้บูชาไปหมดแล้วใช่ไหมพี่นุ
เปิดจองไปหมดแล้วครับแต่มีเหรียญเครื่องรางเพราะว่าตอนแม่ทัพท่านขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยคือขอไว้
ครับ
50,000 องค์แต่ด้วยกฎระเบียบเนี่ยจะมีได้แค่ 25,000 แล้วหลวงปู่อนุญาตให้ทำเครื่องรางอีก
อ๋อ
25,000 ชิ้น
อ๋อครับผมบารมีหลวงปู่นะพี่ใครไม่ทันไม่เป็นไรมีเครื่องราง
ครับ ใช่ครับด้วยมัน มีเครื่องรางเครื่องรางนี้ต้องบอกว่าเป็นสรรพวิชาที่อยู่ในผ้ามหายันของหลวงปู่เลยที่เคยเอาให้ในดูรายการ
ที่อ๋อที่มาเปิดในรายการ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋ออยู่ในผ้ามหายันนั้น
อยู่ในนั้นเลยใช่ครับก็จะเป็นลิงน้อยผาบหอก
ครับผม
ลิงน้อยผาบธนูแล้วก็ปิดตาแคล้วคลาดจะเป็นปิดตาที่นั่งปืน
อ๋อโอ้
ครับยันนี้หลวงปู่บอกว่าอันนี้แอบสปอยนิดนึงหลวงปู่บอกว่ามีไว้เนี่ยได้กลับบ้านได้กลับบ้านก็
ครับ
คือไม่ว่าจะไปรบจะไปไหนจะเดินทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะได้กลับบ้าน
ได้กลับบ้าน
เป็นแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
แคล้วคลาดคงกระพันอะไรงี้
ใช่ครับ
ทราบมาว่ามีแช่ว่านอะไรด้วยเหรอเครื่องรางเนี่ย
เราก็ทำให้ผู้ที่จองกันได้ลุ้นกันสนุกสนุกในสไตล์ผมนะครับ
ครับผม
ก็จะมีลุ้นเนื้อเงิน
ครับ
ลุ้นเหรียญทองคำแล้วก็ลุ้นแช่น้ำมนต์แช่ว่านสัพพะมหาว่านเลยครับพี่โอมครับ
ครับ โอ้โหอันนี้คือพิเศษใช่ไหมฮะแช่ว่านเนี่ย
พิเศษมากแค่พิมพ์ละ500เหรียญเองแช่ว่านนี่ผมอยู่ในพิธีอยู่โอ้โหถือว่า ที่สุดเลย
ครับผม
ครับ
มิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบพระพร้อมกันนะครับพี่
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สวัสดีครับพี่แคมป์
สวัสดีครับ
ทราบว่าเครื่องรางพิทักษ์ไทยนะฮะมีลุ้นพิเศษเหรียญแช่ว่านด้วย
ครับ
อันนี้คือว่านอะไรบ้างครับ
คือเป็นสัพพว่านซึ่งเป็นว่านของครูบาอาจารย์ที่รวบรวมมา
ครับ
ซึ่งผมรู้มาว่าว่านเนี้ยใช้เวลาเคี่ยว2 ปี
2 ปี
2 ปีนะครับ ถึงมาเป็นว่านอันเนี้ย ซึ่งวัตถุดิบเนี้ยต้องปีนขึ้นไปบนเขาแถวแถวมุกดาหาร เขาว่าขึ้นไปชันมากขึ้นไปสูงมาก เพื่อจะเอามาเก็บมาแล้วมาทำแล้วเอามาเคี่ยว
ครับ
ถึง2 ปีถึงจะมาเป็นน้ำว่านเนี่ยน้ำมันว่านเนี่ย
ครับผม
แล้วเราเอามาแช่ ซึ่งเราแช่อย่างละ500เหรียญ
500 เหรียญ
อย่างละ500เหรียญมันจะมีทั้งหมด
ครับ
1,500 เหรียญซึ่งเราทำพิธีกันเมื่อคืนนี้แล้วมันเป็นเครื่องรางชิ้นแรกที่เอาลิงผาบหอกผาบธนูรวมทั้งปิตานั่งปืนซึ่งโดยปกติจะเป็นการสัก
สุดเลย ครับผม ครับ
ซึ่งพี่เอกเป็นคนสัก
ครับผม
นะครับพี่เอกอุเป็นคนสักวันนี้ใครกลัวเจ็บใช้เหรียญนี้แทนได้เลยครับแทนได้เลยครับ
ใครกลัวเจ็บใครไม่กล้าสักพกเหรียญแทนเหมือนกันเลย
ถูกต้องถูกต้องครับ
ยันหลังเครื่องรางเนี่ยครับเป็นยันอะไรฮะ
เป็นยันนวภา
อ๋อ
ซึ่งล้อมด้วย จินดามณี ซึ่งคาถาเนี่ยมันเป็นคาถาเมตตา ด้านหน้าแคล้วคลาด ด้านหลังเมตตา
รุ่นพิทักษ์ไทยเนี่ยครับ
ครับ
เห็นว่ามีเรื่องเหลือเชื่อตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่จัดสร้างเลย
ครับ เกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าวันที่แม่ทัพทำฎีกามาขอให้หลวงปู่จัดสร้าง
ครับ
รุ่นนี้เรายังไม่มีชื่อ แม่ทัพมาขอจัดสร้าง ซึ่งมาขอกันตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยเหรอพี่
แล้วตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ครับผม
แล้วก็แม่ทัพก็บอกว่าหลวงปู่ครับ ผมเป็นแม่ทัพ ผมขอใช้ชื่อรุ่นแม่ทัพได้ไหม หลวงปู่บอกว่าคือกันแหละ
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็หยิบกระดาษปากกามาเขียนว่าพิทักษ์ไทย
อ๋อหลวงปู่เป็นคนตั้งเหรอฮะพิทักษ์ไทยครับ
ใช่ พูดจบปุ๊บหลวงปู่เขียนณเดี๋ยวนั้นเลยว่าพิทักษ์ไทย
ครับผมแล้วเรื่องเหลือเชื่อมาเกิดตอนไหนพี่แคมป์
เมื่อวันก่อนผมไปทานข้าวกับทางทีมงานที่ช่วยเหลือทางกองทัพภาคที่ 2ทางทีมงานก็ถามผมว่าพี่แคมป์ครับ
ครับ ครับ
ชื่อรุ่นเนี่ย เอามาจากไหน ผมบอกว่าหลวงปู่เป็นคนตั้งให้ เขาบอกว่าอ้าวผมนึกว่าเป็นชื่อรุ่นอนุสาวรีย์ซึ่งแม่ทัพพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเนี่ย ไปสร้าง อนุสาวรีย์อันเนี้ยให้แด่ทหารที่ ปะทะกันช่วง เดือนเมษาปี 64 ท่านแม่ทัพก็สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมา
ครับผม
โดยใช้ชื่อว่าพิทักษ์ไทย
ชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลยครับ
แล้วท่านแม่ทัพที่มาวันนั้นท่าน ไม่รู้เหรอพี่
ตอนแรกอ่ะท่านนึกว่าชื่อวีระไทย
ครับ หมายถึงว่านึกว่าอนุสาวรีย์อันนั้นอ่ะ
ชื่อวีระไทย
อ๋อ
แล้วผมก็เลยไปถามท่านแม่ทัพ
ครับ
ซึ่งเรามีคลิปของท่านแม่ทัพด้วย
ครับ
ที่สุรินทร์นะที่พี่ไปเพิ่งไปบวงสรวงมาเมื่อเมษาที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ชื่ออะไร
อนุสาวรีย์วีระไทยไง ใช่ลูกไอ้จัดโป๊ะตายตรงนั้นนะที่ทำทำไม
พิทักษ์ไทย
ชื่ออนุสาวรีย์พี่
ชื่ออนุสาวรีย์พิทักษ์ไทย
พิทักษ์ไทย
เออเว้ยน่าใช่เออ เจ้าไอ้อนุสาวรีย์ไอ้โก๊ะที่หน้าปราสาทตะควายมันชื่ออะไรวะ อ๋ออ๋อโอเค มันตรงกับชื่อพระที่พี่สร้างพอดีหลวงปู่ศิลาพอดีเออ มีคนก็ถามพี่ยังจำคุณนึกว่าวีระไทยเว้ยเออพิทักษ์ไทยเนาะ โอเค ขอบคุณมากจ้ะ
ท่านแม่ทัพลืมจริงๆด้วย
อืม
ฮะ
ผมว่า
พี่ลืม
หนู
ลืมชื่อมัน
ตกใจกันเลยอะ
หลวงปู่คิดอย่างนี้ ใช่ไหมท่านบอก วันนั้นเขาเลือกกันหลายชื่อมาก
ฮะ
แม่ทัพเนี่ยไปจำว่าวีระไทยแต่ความเป็นจริงแล้วสุดท้าย
อ๋อ
final เนี่ย เลือกว่าพิทักษ์ไทย
เลือกชื่ออนุสาวรีย์อันนั้นว่าพิทักษ์ไทย
ใช่แล้วหลวงปู่ก็มาตั้งชื่อว่าพิทักษ์ไทย แล้วหลวงปู่เนี่ยเป็นคนสุรินทร์ด้วย
อ๋อ
อนุสาวรีย์เนี่ยเกิดขึ้นที่ปราสาทนาควาย
ที่สุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
เหลือเชื่อจริงๆพี่
นะครับ ใช่ใช่